อยากปลูกตลอดปี ไม่อยากเก็บเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เต้วก็จะพาทุกคนมาชมสวนพริก สวนมะเขือเทศ ช่วงปลายปลายเดือนกันยาค่ะ อากาศหนาวเย็นเริ่มมาเยือนแล้วนะคะ สำหรับคนที่อยู่เมืองหนาวค่ะ ก็จะต้องรีบเก็บผักเก็บพริกนะคะ ไปแช่แข็งหรือว่าไปดองไปตากแห้ง เป็นการถนอมอาหารไว้ทานช่วงฤดูหนาวค่ะ เพราะฤดูหนาวของทางนี้นะคะ จะหนาวมากๆค่ะ รวมทั้งมีหิมะด้วย เราก็จะไม่ได้ปลูกผักกินเองนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งช่วงนั้นค่ะ ราคาของผักก็จะค่อนข้างสูงเลยค่ะ เต้วก็ไม่รอช้าแล้วค่ะ ไปเก็บพริกกับเต้วกันเลยจ้า
ตลอดปี ไม่อยากเก็บเลย เต้วอยากเก็บเต้วอยากปลูกผักตลอดปีตลอดไป เก็บพริกรอบแรก <laughs> เก็บต้นนี้กันจ้า เต้วไม่อยากเก็บเลย เต้วไม่อยากเก็บเลย เต้วอยากปลูกโชว์ไว้แบบนี้ตลอด อันนี้ปีแรกก็ลูกใหญ่แบบนี้ค่ะ ปีแรกก็ลูกใหญ่แบบนี้ค่ะ พอดีเต้วเอาต้นพริกไว้ในบ้าน ตอนช่วงหน้าหนาวตอนหิมะตก พอหน้าร้อนแต้วก็เอามาใส่กระถางใส่ดินบำรุง แต่ว่าดกแต่ว่าลูกไม่ใหญ่เท่าปีแรกค่ะ ปีนี้แต้วจะไม่ได้เอาเข้าแล้ว เพราะว่าแต้วจะเอาต้นตะไคร้เข้าบ้าน 3 กระถาง ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีพื้นที่ให้พริกค่ะ ช่วงที่แต้วไปเก็บเห็ด1อาทิตย์เต็มๆ แต้วไม่ได้ลงมาดูผักเลยค่ะ ไม่ได้มารดน้ำผัก <laughs> ถ้ามีเห็ดทั้งปี แต้วว่าแต้วไม่ได้ปลูกผักแน่เลย <laughs> 3ต้นได้เท่านี้แล้ว ไปเก็บทางนี้ค่ะ โอ้เสียดายไม่อยากเก็บ มาจ้า มาเก็บแปลงนี้กันต่อ แต้วเริ่มหนาวแล้ว ใส่เสื้อก่อน โอ้ย พริกดกมาก ปีนี้แต้วปลูกพริกเยอะมากค่ะ หอมผักอีตู <laughs> ผักอีตู มาเก็บบักพริกซอยแต้วนะจ้า วุบ อ้าว เหยียบต้นบักพริก ตอนแต้วมาอยู่ใหม่ๆปลูกบักพริกต้นเดียวเป็น ติดลูกก็ดีใจหลาย บัดนี้อยู่ไปอยู่มาก็ เริ่มปลูกหลายขึ้นหลายขึ้น เริ่มปลูกเยอะขึ้นเยอะขึ้น นั่งงงในดงเห็ด นั่งงงในดงพริก <laughs> โอ้ยสงสัยแต้วบ้าเห็ดไปแล้ว <laughs> พูดอะไรเป็นเห็ดหมด ต้นนี้มันเหี่ยวๆนี่ สงสัย แต้วจะเก็บหมดเลย <laughs> ดูพริกต้นนี้ค่ะ <laughs> ดูพริกต้นนี้ค่ะ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่มาก <laughs> วุบ อุ้ย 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 โอ้ยต้นนี้แต้วไม่อยากเก็บเลยต้นนี้เดี๋ยวแต้วเก็บไว้ <laughs> ดูอีกสัก 2-3 วันก่อน จ๊ะเอ๋ โอ้ยแต้วไม่อยากเก็บเลยแต้วเสียดาย เก็บเป็น พวงๆไปเลย น้องอลันไม่ได้มาเก็บเลยวันนี้ น้องอลันไม่สบาย เป็นหวัดครับ มีครั้งหนึ่ง น้องอลันอยากเก็บมะเขือเทศ แล้วบอกแต่ว่าแม่ ถ่ายคลิปถ่ายคลิป พอแต้วไม่ถ่ายก็แม่ถ่ายคลิปถ่ายคลิป แต้วก็เลยต้องมาถ่ายคลิป <laughs> ตอนน้องอลันเก็บ ดกมากค่ะดู ปุ๊บ งามขนาดเลย อีกพวงหนึ่ง <laughs> นี่จ้าอีกพวงหนึ่ง มะเขือเทศสดๆจากสวนจ้า ด้วยนี่ แตงกวาก็ลูกใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ จ้า ดูค่ะ มะเขือเทศก็เต็มตะกร้า พริกก็เต็ม เก็บพริกรอบแรก <laughs> นี่ค่ะ พริกที่แต้วเก็บ น่าจะได้1 โลอยู่นะคะ อยู่นะ แต้วคิดว่า <laughs> อันนี้พริกฝรั่ง ลูกใหญ่ใหญ่ อันนี้พริกกะเหรี่ยง ตะกร้านี้ มะเขือเทศ แล้วก็ <laughs> แตงกวา โอ้ย แต้วชอบมะเขือเทศพวงนี้มากเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเข้าบ้านกันค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวแต้วก็จะต้องไปล้าง ไปแพ็คใส่ถุงแช่แข็งไว้ แล้วก็แบ่งให้เพื่อนด้วยค่ะ
สรุปวันนี้แต้วก็ได้ทั้งพริก มะเขือเทศและแตงกวาค่ะ อยู่ต่างประเทศนะคะ พริกค่อนข้างมีราคาสูงค่ะ ถ้าเราซื้อกินก็ถือว่าราคาแพงอยู่จ้า แต่ถ้าหากเราสามารถปลูกกินเองได้ค่ะ เราก็จะได้ทั้งพริกปลอดสารพิษ ประหยัดแล้วก็ที่สำคัญค่ะ ภูมิใจแล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนแต้วเก็บพริกจนเสร็จค่ะ สุดท้ายนี้แต้วขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ แต้วฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเวลาที่แต้วลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาด คลิปนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ